สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีผู้รักในการเลี้ยงวัวด้วยครับพี่น้องนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับบ่าวอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับ หรือเอิ้นอีกตลาดหนึ่งว่าตลาดไดโนเสาร์ครับ สำหรับที่ตั้งตลาดนะครับ อยู่เยื้องๆบ้านสว่างนะครับติดถนนสี่เลน227สหัสขันธ์กาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ ตลาดนัด เปิดทำการทุกเสาร์วันอังคารกับวันศุกร์นะครับ เสาร์วันอังคารเพิ่นเปิดเสริมขึ้นมาครับพี่น้อง ผู้อยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับบ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายครับ อยากเข้ามาหางัวเลี้ยงนะครับงัวใส่การใส่งานครับพี่น้องนะครับมาเอานะครับซ้ำงัวกำลังถือนะครับ สำหรับผู้ใดนะครับ อยากได้งัวที่บ่าวถ่ายคลิปลงไปครับพี่น้องนะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับโทรสอบถามเจ้าของงัวนะครับตำหนิส่วนอื่นนะครับบ่าวถ่ายบ่ฮอดบ่ถึงนะครับผม ให้พี่ให้น้องโทรสอบถามเจ้าของงัวเอานะครับว่าเป็นจั่งใดนะครับ เอา สำหรับผู้เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาใหม่ๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวในคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับถ่ายทำคลิปให้พี่ให้น้องนะครับรับชมกันเรื่อยๆนะครับ เอา เดี๋ยวขยับมาชมเบิ่งตัวแรกครับพี่น้องนะครับหัวโล้น
ลูกมันเป็นแม่นเป็นหัวกระทบนะครับ
งามๆครับพี่น้องนะครับ
ยังไง
เอา
หัว160กว่าแล้วแม่น
จะบาทไว้แล้วค่ะ
เปิดไว้49,000ครับ
49,000 บาทครับพี่น้องนะครับสาวน้อยฟันน้ำนมครับอายุบ่ทันฮอด2 ปีครับพี่น้องนะครับ
หัว18 เดือนครับ
18 เดือนนะครับฟันน้ำนมเต็มปากครับพี่น้องนะครับ 49,000 บาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับ ต่อรองพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนสูงประมาณเท่าใดไว้นี่
บ่150กว่าแล้ว
เอา150บวกลบได้ครับพี่น้องนะครับ
แม่น
เอาสำหรับผู้ใดสนใจอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับสนอกตั้งขาตรงดีครับพี่น้องนะครับลำตัวยาวนะครับ ส่วนลึกส่วนหนาของลำตัวนะครับ smooth ดีครับพี่น้องหัวหล่นแต่งเขาแต่น้อยนะครับ สำหรับผู้ใดนะครับมองหานะครับ ติดท้องมาได้งัวเงินแสนแล้วครับ กระดูกโครงสร้างครับพี่น้องนะครับ ตำหนิบ่มีน้อยไว้เนาะ
แม่นแม่น
ตำหนิไม่มีนะครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
สำหรับผู้ใดสนใจครับพี่น้องนะครับบือลึงสุดปัดนะครับเบิ่ง โอ้เหลี่ยมโตบาดยกบาดยืนบ่ต้องจัดท่าครับพี่น้องง่วงสินะครับ จากความปันหยังนะครับ 49,000 นะครับ
แม่นครับ
เอาราคาเปิดราคาห้องนะครับ ส่งไก่โทรมาคุยกันเอาครับพี่น้องนะครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
เอาส่งฟรีทั่วภาคอีสานมาสนายแล้วว่านะครับโทรมาต่อรองเอานะครับ นี่แหละ โอนมัดจำมาก็เอาไปเก็บเงินกันอีกหน้าครอบ นะครับผม บ่ต้องจ่ายก่อนนะครับพี่น้องนะครับโอนมัดจำมานะครับที่เหลือให้เพิ่นไปเก็บเอาหน้าคอกนะครับว่าจะตกลงซื้อลงขายกันนะครับผมโอนราคาน้ำมันมาแล้วครับพี่น้องนะครับ เอา เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดไว้
7ครับผม
087
2378
2378
145ครับ
145นะครับเอา หอยไว้อยู่หน้ามนครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็ซื้องัวนะเพิ่นไปนะครับงัวใหญ่ๆงามๆนะครับเวียดหนาๆนะครับเพิ่นจับไปนะครับผม เอา เดี๋ยวขอไปชมเบิ่งตัวใหม่ครับพี่น้องนะครับ ย่างเรื่อยๆนะครับงัวก็หลายนะครับ อันนี้บ่าวไทยอยู่นี่เป็นเสาร์วันที่19มกราคมครับพี่น้องนะครับเวลา 2:15 นะครับผม ก็บ่ถือว่าสวยหลายนะครับ บ่ถือว่าสวยหลายปานใด 2:15 นาทีครับพี่น้องนะครับถ่ายทำให้พี่น้องนะครับรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ขยับมากลางตลาดครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ช่วงนี้บ่ค่อยมีงัวแม่ลูกเลยครับพี่น้องงัวแม่ลูกนะครับบ่ค่อยเห็นนะครับผมแต่ว่าเห็นสายหูอยู่ตัวนึงนะครับเดี๋ยวไปถ่ายพี่น้องรับชมนะครับเอาจักไหวโบตัวนี้
ตัวเนี่ย
แม่นครับ
อยากได้19
19นะครับเป็นงัวแม่นางครับพี่น้องนะครับอายุประมาณปีกว่านะครับ 19,000 บาทนะครับราคาเปิดราคาห้องครับพี่น้องนะครับต่อรองกันได้ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับงัวแม่นางครับพี่น้องนะครับสีดำบักตันนะครับดำมุมๆสูงประมาณ135นะครับ นี่แหละ 19,000 บาทนะครับตัวนี้ก็แม่นไว้
แม่นครับ
เจ้าบาทได้
ตัวนี้อยากได้17,500
17,500ครับพี่น้องราคาห้องนะครับ
แม่สาวยังดี
ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับ 17,500นะครับแต่เมื่อสาวบอยจะไป ไว้จังหน่อยนะครับ 17,500นะครับราคาเปิดราคาห้องครับพี่น้องนะครับ ต่อรองได้นะครับผม ตัวนี้แม่นบ่อยบ่เอามาอีกตัวนี่
4ตัวครับ
4ตัวนะครับนี่บ่ตัวหนึง
แม่นครับ
เจ้าบ่ได้
ตัวนี้ห้องไว้19,500
19,500นะครับราคาห้องครับพี่น้อง ต่อรองกันได้คือเก่านะครับผม
ครับ
สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้ไปเลี้ยง เอานี่แหละ 19,500ครับพี่น้องราคาเปิดราคาห้อง ต่อรองพูดคุยกันได้คือเก่านะครับผม ตัวสุดท้ายไว้บ่เจ้าบ่ได้ 15,000นะครับงัวบ่ฮอด 20,000 จักตัวครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงไปคุณไว้นะครับโอ้เงินหน่อยก็ค่อยท่อมเอาครับพี่น้องนะครับยังบ่ได้กู้หนี้ยืมสินเพิ่นนะครับผม 15,000 บาทนะครับราคาห้องครับพี่น้องต่อรองได้นะครับผม เอา เบอร์โทรติดต่อบ่ได้บ่บัดนี้
061
061
118
118
7414
7414
ครับ
เอาหอยโบโพชัยครับพี่น้องนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับไปมันๆครับผมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวบอยย่างเข้าไป ใส่เรื่องงัวหูตัวนี้ เอาเบิ่งงัวหูกันครับพี่น้องนะครับ งามๆนะครับ วัวหูวัวหู เดี๋ยวเพิ่นสิเมียก่อน พาพี่พาน้องไปเบิ่งง้อหูก่อน ผู้อยากชม สายหูครับพี่น้องนะครับเอา มาแล้วนะครับนาจีจังหวัดน่ะ
ห้องไว้65ครับ
65,000นะครับสายหูครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อใดนะจิต
ลูกปลาเกียวครับ
ลูกสาวเจ้าปลาเกียวนะครับ หูยาวจักเส้นน่ะ
ไว้บ่ได้แหกเด้อ
บ่ได้เทียกนะครับแต่ว่า
คาแขนพอดีละ
น่าสิบ่หลุด35ถึง40เส้นแหละครับพี่น้อง เบิ่งลูกสาวเจ้าปลาเกียวนะครับ จักเดือนจักปีแล้วนะจิต
เป็นปีพอดีครับ
เต็มปีพอดีนะครับเอกสารการเกิดมีเนาะ
มี
เอาลูกสาวปลาเกียวครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านถามหาครับพี่น้องง้อหูนะครับผม ลูกสาวเจ้าปลาเกียว งามๆครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยว น่าเราดึงออกจังหน่อยนะครับผม 65,000 บาทครับพี่น้องนะครับงัวหูนะครับ สำหรับผู้ใดมักโครงสร้างมักข้างไข่ครับพี่น้องนะครับตัวนี้ไปเดินสนามได้เด้อครับ
500
เดินสนามได้เลยนะครับตัวนี้ลูกสาวเจ้าปลาเกียวนะครับ เบิ่ง หลายคนหลายท่านถามหาครับพี่น้องนะครับมาเลือกเอานะครับผม งามอีหลีนะครับ 65,000ต่อรองได้เนาะจีเนาะ
ครับผมได้
ต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีโลน่ะ
ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โลนะครับราคา 65,000ครับพี่น้อง งามอีหลีนะครับผม เบิ่ง บาดยกบาดยืนครับพี่น้อง เอา พี่น้องทางโคราชทางชัยภูมิครับนะครับมาเอานะครับผมอยากได้กับหน้าเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ สายเจ้าปลาเกียวนะครับ
สีกันที่สนีนะมาก
อ๋อตัว
มันหนา
สมัยบอยอุบลดังๆบ่หลุด140,000 150,000ครับพี่น้องง้อตัวนี้ อาลางเที่ยได้ฮอด200,000กว่าครับ อ๋อตัว เอาผู้ใดยังมักยังคลั่งไคล้อยู่นะครับก็มาเอานะครับผม ยังชอบยังคลั่งไคล้ในงัวหูอยู่นะครับผมยังมี เลือดนะครับ ความมักความคลั่งไคล้นะครับผม 65,000 บาทนะครับราคาเพิ่นเปิดเพิ่นห้องไว้นะครับเอาทายพี่น้องรับชมจูใจเลยนะครับสำหรับสายงัวหูนะครับผม เอา สายงัวหู
ห้ำจักหน่อยให้ห้ำจักหน่อยใส่
เบอร์โทรติดต่อเบอร์ได้นะจิตบ่นี่
นะครับ
เบอร์โทรติดต่อครับผม
082
082
850
850
9366
9366นะครับเอาพี่น้องทางโคราชทางชัยภูมิครับมาเอานะครับทางกาญจนบุรีนะครับเห็นคอมเมนต์กันเขามาหลายนะครับผม เอา นี่ละขอเบอร์ให้แล้วนะครับห้อยจิตครับพี่น้องนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับหน้ามันๆครับผมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหัวหูสั่นก่อน งามดีเลยครับพี่น้องนะครับง้อหู บ่แปลกใจครับพี่น้องถ้าลางคนเพิ่น บ่ตัดใจนะครับ มันงามนะครับผม เอาพอยงยาบาทแม่ลูกพ่อ
พวกนี้ผมเปิดไว้45
45,000นะครับต่อรองได้ครับพี่น้องงัวแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ เอานี่ล่ะบามันก็สิต่ำลงมานะครับผม ก็ได้เรื่องเม็ดสีนะครับ เราผู้ใดมักงัวหูก็ ซื้อโตบางหันนะครับผม มักงัวบามันนะครับก็มาเลือกเบิ่งนะครับ 45,000 บาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับ ต่อรองได้นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องนะครับผม เอา ตำนี้บ่มีน้อยพอเนาะ
บ่มีตำหนิจักหม่อง
ตำนี้ไม่มีนะครับผมประกันให้ นี่แหละ พอมาตัวพอ มาคู่เดียวนี่บ่ เอามาคู่เดียวครับพี่น้องนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ ลูกแรกพร้อมแม่นบ่พ่อ ลูกตัวแรกพร้อมนะครับผม สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผม เอา เบอร์โทรติดต่อครับพ่อบัดนี้
091
091
839
839
7846
7846นะครับ
พอยงขมวงครับ
ขอยงข้ามวงนะครับพี่น้องนะครับผม
ต่อมาสามสอบถามรถ
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับพี่น้องนะครับผม เอานะครับขยับมาชมแม่สาวหน่อยนะครับ
เอามันลูกผู้ใดน่ะ
เจ้าบ้านน่ะ
ฮะมันก็ได้เห็นลูกผู้ใดอีก
ขายชิปไปแล้วเนี่ย
มันบ่เคยด่าเจ้าของว่ะ
เจ้าบ้านราคา
17,500
17,500นะครับ
ตัวนั้น7,500เด้อ
ราคาเปิดราคาห้องนะครับคู่นี้ก็ 17,500 กันนะครับสองตัวนะครับ
35ได้สองตัว
เอา 35,000นะครับ ราคาเปิดราคาห้องนะครับ ต่อรองได้นะครับผม
เราเลี้ยงน้ำแข็งหลอดเบียร์
เอา สำหรับผู้ใดสนใจครับพี่น้องนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับตัวละ 17,500นะครับสองตัวครับพี่น้องนะครับ เอา
ว่าไอ้เหม่งโทรหาเจ้าเว้ย
ตัวละ 7,500นะครับ เอา
งัวขาไม่เขาช่วยมาก
ตัวละ 17,500ครับพี่น้องนะครับมาเลือกเอานะครับงัวถือว่า พ่อเลี้ยงนะครับผม งัวแม่นางน้อยนะครับเราผู้ใดสนใจก็ ตัวนี้ถ่ายเต็มดีเลยครับพี่น้องนะครับถ่ายเต็มดีเต็มหมดเลยนะครับตัวนั้นก็ได้เรื่องเม็ดสีกระดูกโครงสร้างนะครับง่อยสูงประมาณ130บวกลบครับพี่น้องนะครับ ตัวละ130บวกลบเบิดนะครับผม
น่าจะไปเตะตัวไหมล่ะ
โอ้ ย่างถ่ายคลิปโอ้ยเบิ่งครับโอ้สัตว์ขาเลยครับพี่น้องนะครับ เอา ระวังครับผู้เขาว่าใหม่นะครับระวังงัวเตะระวังเตะตัวหัวสักครับพี่น้องนะครับผมแต่บ่อยย่างซุมื้อยังเตะอยู่ นี่ล่ะ 17,500นะครับผม เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดนะเรีย091 370 5524เอาหอยลี่กับมาลาไซครับพี่น้องนะครับขอบคุณครับนะครับ เจ้าบาทนั่น
32,000 อ่ะ
โอ้ 32,000 บาทนะครับ ง้อแม่สาวแม่นางครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยว ฟังนี้ย้อนเสียงจักหน่อยนะครับ 32,000นะครับราคาเปิดราคาห้อง บันไทยเต็มดีเนาะ บันไทยครับพี่น้องเบิ่งบันไทยมัน งามดีนะครับง้อก็สิปีน้อยๆนี่เนาะเนาะ ปีน้อยๆนะครับแต่ว่าเนื้อโตนะครับลำโตดีนะครับผม140บวกได้ครับพี่น้องนะครับ 32,000นะครับ ถ่ายเต็มๆคิ้งเหลี่ยมๆนะครับผมสำหรับผู้ใดมักนะครับงัว แม่สาวแม่นางนะครับมาเอาน้ำหนองมันไปเลี้ยงได้นะครับผมแข้งขาดีกระดูกงามครับพี่น้องนะครับตัวนี้ เขาก็ขึ้นมาท่านหลายนะครับ แข้งขาดีกระดูกสวยนะครับ 32,000 บาทครับพี่น้องนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับ ต่อรองได้นะครับผม ตำนี้ก็ บ่มีนะครับผม ตัวนี้เป็นแม่ม่านบ่ แม่ม่าน6 เดือนนะครับเจ้าบาทนั้น ตัวนี้ห้อง 30,000นะครับ แม่ม่านแม่ท้องครับพี่น้องนะครับ 30,000นะครับผม เป็นงัวบามันพุ่มๆครับพี่น้องนะครับบ่สูงหลายนะครับ135บวกลบครับพี่น้องนะครับแต่ว่าได้เรื่อง กระดูกโครงสร้าง ที่เป็นงัวดูกหมูครับพี่น้องนะครับ ได้เนื้อหลายนะครับแขนอันตันนะครับปานหมูหุ่นละนะครับ ลูกตัวแรกพร้อมนะครับผม ท้องนะครับประกันท้องประกันตำหนิครับพี่น้องนะครับเบื้องแผ่นหลังนะครับ งัวยังสิไปถิ่มไว้ในป่า3 มื้อก็บ่จ่อยครับพี่น้องเบิ่งมันเป็นงัวดูกหมูนะครับผม เนื้อหลายนะครับดูกน้อยนะครับผม ผู้เฒ่าบ้านเฮามักนะครับว่ามันทรงลูกดีครับพี่น้องงัวจังซี่นะครับผม บ่อยก็เห็นหลายตัวครับพี่น้องนะครับ งัวแบบนี้จ่ายลูกผลงานเด็ดนะครับผมเกินตัวแน่นอนครับพี่น้องลูกสาวลูกชายนะครับ ว่าสิเป็นลูกสาวลูกชายนี่เกินตัวเพิ่นแน่นอนครับพี่น้องนะครับ ราคาเปิดราคาห้องนะครับ 30,000นะครับ ก็ยังต่อรองพูดคุยกันนำเพิ่นได้นะครับผม มักนะครับกับราคาร่วมส่งให้นะครับ เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดนัด
064
064
875
875
3124
3124นะครับหอยนัดหน้ามุ่นครับพี่น้องนะครับผมเอา เดี๋ยวย่างไปเบิ่งฝั่งนี้หน่อยครับพี่น้อง เห็นพ่อพันธุ์ล้อๆครับพี่น้อง พ่อบอกผูไอ้หวาดพ่อ เจ้าบาทพ่อบ่ครับ
อยากได้30,000
30,000นะครับ อนาคตพอพันธุ์ครับพี่น้องนะครับ
พอพัน
เม็ดสีแดงเข้มลูกพริกแดงบ่พ่อ
พี่แดง
จักเดือนพ่ออายุ
ว่าที่เรียน
ว่า11 เดือนครับพี่น้องนะครับลูกไส้พริกแดงนะครับ SK581 นะครับ 30,000นะพ่อมองห้อง 30,000นะครับราคาเปิดราคาห้องครับพี่น้องนะครับลูกไส้เจ้าพริกแดงนะครับ SK581 ครับพี่น้องนะครับเบิ่งแดงบ่มีด่างเลยครับ อนาคตพอพันธุ์ครับพี่น้องนะครับ งามๆนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ งัวอนาคตพอพันธุ์นำเพิ่นไปเลี้ยงครับ ไว้แต่ผสมครับพี่น้องนะครับ พ่องัวมาทางไหนพ่อ
ฮะ
งัวมาทางไหน
ผมมาใส่
กำมะลาไสนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้อนาคตพอพันธุ์นำพ่อเราไปเลี้ยงนะครับผม
ลูกพี่แดง
ลูกไส้พริกแดงนะครับ SK581 นะครับ นี่แหละครับพี่น้องผลงานการใจลูกนะครับของพริกแดงนะครับผม งามๆนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดอีพ่อพี่น้องเขาอยากได้
461 ครับ
099 461
8498ครับ
8498นะครับผมเอาซื้อไว้ยังครับผม
พ่อสุข พ่อควร
ขอควรนะครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเรามาได้นะครับ งามๆครับพี่น้องนะครับหนาทางดังคมนะครับเป็นง่วงหูสันเนาะพ่อเนาะ เอาไส้พริกแดงนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผมนะครับ งัวอนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจก็ ต่อรองพูดคุยกันน้ำเพิ่นได้นะครับผม เดี๋ยวบ่อยจะย่างเข้าไปชมกลางตลาดฝั่งนี้น้อย งัวแม่ลูกแม่ยังมันบ่ค่อยหลายนะครับนะ แต่ว่างัวเนื้องัวถูกก็ถือว่าพอมีให้เห็นพอหลาย
ไทยแมวงามไม่แน่นั่น
แม่ใดพ่อสายหูนี่บ่
บอกไปเลยเฮ้ยบอกไปเนี่ย
เจ้าบาทนี่แม่ ราคาเจ้าบาทครับ
อยากได้เศร้าหา
25นะครับ สายหูนะครับ จักปีแล้วพ่ออายุ
อายุมันตั้งปีเขาทำ
จักปีแม่อายุมัน2 ปีแล้วนะครับบ่ทันผสมเนาะแม่เนาะ ยังบ่ทันผสมเนาะ เอาเป็นงัวสายหูครับพี่น้องนะครับแต่ว่าติด เครื่องติดโบสนะครับผมราคา25,000นะครับก็ยังต่อรองได้นะครับผมปล่อยหางงามนิสัยดีนะครับ สูงประมาณ150บวกครับพี่น้องนะครับงัวแม่นี่ เอา ได้เรื่องกระดูกโครงสร้างแน่นอนแหละครับพี่น้องนะครับก็ติดสายหูมานะครับผม แข้งขาใหญ่นะครับกระดูกยาว นะครับผม 25,000 บาทนะครับผมราคาเปิดราคาห้องนะครับ ก็ยังต่อรองพูดคุยกันได้นะครับ เอา ราคาห้องก็ซื้อเนาะแม่เนาะนะครับ เอาแม่มากตัวแม่มื้อนี้ ตัวเดียวเนาะบ่ต้องขายนะครับพี่น้องเฮาอยากได้นะครับเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดแม่
3
063
875
875
4734
4734เอาแม่ซื้อมายังก่อน
ห้อยเวท
ห้อยเวท
บ้านนกขาว
บ้านป้านกขาบนะครับอยู่ผู้ปอห้อยเนาะแม่เนาะอยู่ผู้ปอนะครับพี่น้องอำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม อ่ะขอบคุณหลายๆครับแม่มันๆครับผมนะครับ บ๊ายบายต้อม
16,500
16,500นะครับราคาห้องครับพี่น้องว่าแม่นางแม่สาวนะครับ
แม่สาว
แม่สาวแม่นางนะครับโอ้โหดีเนาะ
ลูกซี่ไว้ลูกซี่ไว้
จกดากบ่ติงวะโหไร
ครับลูกบอกซี่ไว้
เอา สำหรับผู้ใดสนใจครับพี่น้องนะครับอยากได้งัวงามๆนะครับ แม่สาวแม่นางนะครับราคาเปิดราคาห้องไว้ก็บ่หลายครับพี่น้องนะครับบ่โนเหดอก
พี่มาลูก
ย่างเขาบ่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นวนงัวให้เบิ่ง นี่ล่ะ 10,000 เท่าใดก็ไอ้ต้อม
16,500
16,500นะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับ100
100โลส่งฟรี
โลส่งฟรีว่าซั่นเราว่านะครับเอา ตอนนี้บ่มีน้อยต่อเนาะ
ครับประกันตามนี้ทุกอย่าง
เบอร์โทรติดต่อครับผม
084
084
985
985
3206
3206ครับเอา
หอยตอบทาทุก
ห้อยต้อมทากระโทครับพี่น้องนะครับสนใจง้อหน่อยก็โทรหาไอ้เราได้นะครับผม เอา เบิดละไปลั่น ได้ไหมตัว นี่แต่หลายผลตัวตี บ่ทันได้ขายอีกตัวอยู่ แม่น้อยจักบาท
แม่ลูกเลย
แม่ลูกจักบาทได้
16,500ครับ ไอ้เสียเท่าไหร่
30,000
30,000นะครับราคาห้องครับพี่น้องนะครับ30,000
บ่ซื้อ
บาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่น้องนะครับแม่ยังท้องว่างหน่อยเนาะ แม่ท้องว่างครับพี่น้องนะครับ30,000 บาทนะครับราคาเปิดราคาห้องครับพี่น้องนะครับต่อรองพูดคุยกันได้นะครับ ตำนี้ขันใบไทยมาหอดก็โทรสอบถามเจ้าของงัวเอาเด้อครับพี่น้องนะครับผม นี่ละ30,000 บาทนะครับตัวนี้ก็โคแม่ลูกไว้ใหญ่
โอ้
จักบาทครับ
ประจำ
42,000นะครับ ราคาเปิดราคาห้องนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับผม อันนี้ละ
53 54ผู้นี่น่ะ
เบิ่ง แม่ก็ใหญ่ดีครับพี่น้องนะครับลูกก็เป็น ต้นจักเดือนแล้วพี่ เพิ่นว่าผ่าน2รอบนะครับได้40กว่ามื้อครับพี่น้องนะครับเอาไปรอลุ้นเอานะครับผู้พี่น้องเฮาซื้อไปก็ได้นะครับ42,000 บาทนะครับราคาห้องไว้นะครับแม่นางโตไทยบาทพี่ ตัวนี้30,000บ่มีบ่30,000นะครับราคาห้องครับพี่น้อง เอานะครับ30,000 บาทครับพี่น้องนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับต่อรองพูดคุยกันได้นะครับผม นี่แหละงัว พ่อไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับราคา30,000นะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ พี่น้องเฮาอยากได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดลั่น
083
083
947
947
0615
01
0615
0615นะครับเอาห้อยนี้ลั่นอยู่ หน้ามนครับพี่น้องนะครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม สาวพร้อมผสมบวกแม่ลูกครับพี่น้องนะครับ อ่ะ ขอบคุณหลายๆครับ ไว้มันๆ ครับผมนะครับ ได้ซื้อได้ขายครับพี่น้องนะครับ เดินทางออกมาก็มีค่าน้ำมันนะครับผม พอได้ซื้อได้ขายนะครับผม เอา สำหรับท้ายคลิปนะครับ บ่าวเอขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ ผู้เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องนะครับ ขอให้อยู่แดงมีแฮง อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่านนะครับผม เดินทางไปไสก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ หาเงินได้โชคให้หมานเด้อนะครับผม ผู้อยู่ทางไกลนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ